สวัสดีครับ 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 กิ้วกุ๊บ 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับ เล่นกับลูกกับพี่น้อง มีความสุขสบายใจ สวัสดีครับ สวัสดีครับ หงอคง จังเจ้าหงอคง ผมชื่อจังเจ้า ผมชื่อหงอคง สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาความน่ารักมาฝากค่ะ น่ารักบ่จ้า ลูกชายบ้านนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ผมน่ารักไหมครับ สวัสดี สวัสดี สวัสดีครับ